อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ เอ้ายังไงเนี่ย
ฮะ
เยาวเลศ
เรียกถูกใจชื่อเล่นชื่อยาว
ชื่อจริงเหรอคะ
เยาวเล่
นามสกุล
ไม่ได้คิดด้วย
น้องน้องยาว
แม่หวานก็แม่เว้ยแม่
เยาวเลศเศษมนุษย์ดีไหม
เศษมนุษย์มันจะดูไม่ดีเนี่ยแม่เนี่ยมึงอะนะลืมกูเลยกูก็เป็นคนไปขอเมียให้กับมึงไปขอให้เป็นเท่าแก่ให้เอาเงินเนี่ยกูออกให้ก่อนทุกอย่างเลย
ฮะ เป็นแก่ให้กู
เออมึงนี่ใจไม้ใจดำใจดำส้มตำไก่ย่างมากเลยกูแหมหอมแก้มกันนัวกูผ่านมาจะชวนกูต้องคำไม่มีอ่ะ
มึงแต่
อ้าว
ก็นี่
บ้าจริงๆ
มึงเนี่ยมันไม่ได้เรื่องไงพูดจาพวกวนไปวนมา
วนเสีย
นี่กูต้องขอเองเลยนี่เป็นผัวเมียกันแล้ว
ผมเมียแล้ว
ลิเกเล่นไวไงออกมาเกี้ยวปุ๊บไม่ต้องร้องก่อนแล้ว
เออ ไม่ต้องร้องแล้วเอาเลยเราไต่ตักตักตักเลย
ไม่ต้องร้องเลย มึงก็รีบออกมาจังเลยกูจูจีก่อนก็ไม่ได้
ถูถีคืออะไร
จูจี
จูจี
เมื่อกี้ถูถี
จูจี
ฟังผิดแล้ว
นี่เป็นผัวเมียกันแล้วนะ
เป็นผัวเมียกันแล้ว
ไม่เคยแบบเขาเรียกว่าอะไรผิดพลาดเลยไม่เหมือนมึง
อืม
ทำไม
เดี๋ยวหักออกเดี๋ยวหักออก
ว่าหนู
เปลี่ยนชื่อใหม่ดีกว่า
เห็นเป็นอะไร
น้องยาวก้าวเลี้ยว
ไปทำไมเราคนหวานไกลได้ฮะ
เอางี้มาธุระ
จะมาตามจะมาตามดูนาฬิกามันหรือเปล่ากี่โมงกี่ยามแล้ว
เฮ้ยตายแล้ว ได้เวลาขึ้นเฝ้าพระองค์ท่าน
อ่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกันรจนา
จ๋า
พี่จะได้ไปขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านและเสร็จจากราชไหลพี่จะกลับมาหาเจ้า
เดี๋ยวทำกับข้าวรอนะ
พี่จะรีบกลับมานะ
จ้ะ
อ้าว จะรอช้าทำไมล่ะ
ไป
ไปสิ
เยาวเล่เรียกสิ
เยาวเลศ
ผู้ชมที่เคารพครับ พบกับพระเอก นันทภพเอกอนันต์ครับรับบทเป็นอานนท์ ทหารเอกแห่งเมืองเทพนคร พร้อมกับดาวตลกคู่ฝันครับ แกะทอง
กูรีบมาถึงก่อนเลยไหมล่ะ
ถ้าเมตตาสงสารอดิเทพfarung นะครับพวกนี้ ช่วยเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับวัดสักนะครับคืนพวกนี้นะครับวัดสักอำเภอท่าเรือนะครับเข้าไปในตลาดท่าเรือเลยนะ จะได้ชมการแสดงอดิเทพfarung ไปกันเยอะๆนะครับ แล้วก็วันที่สี่วัดสับปะรดเทศ ในพิธีไหว้ครูของ พระเอกก้องภพนาคพินิจนะครับลิเกสองคณะนะครับ
ผมชื่อ อานน คุณพล แนวหน้า รับใช้ ราชา สีหนาถเกิดมาเป็นชาย ยอมตายเพื่อชาติขอสร้างประวัติ ดีไว้ หากมีศัตรู จะสู้สุดตัว โดยที่ไม่กลัว ความตาย
เอาหน่อยหน่อย วันที่ยี่สิบเก้านะพี่น้อง
วันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยเขาจะไม่อยู่แล้วนะครับ
อย่างอยู่ จะไปไหนเล่า รับรางวัลด้วยครับรับรางวัลด้านหน้าเวทีด้วยครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสำหรับความเมตตาปราณีที่มอบให้กับน้องบีนันทภพนะครับ
ขอบคุณครับ ให้มาเท่าไหร่
วันที่ยี่สิบเก้า
ให้เราไปสักร้อยพันเท่านะครับ
นะพี่น้องฉันกินข้าวกล้องข้าวแช่ วันที่สามสิบหาปลาทอดแห ลำบากใจแท้ทั่วถิ่น
ขอบพระคุณแม่ตั๊กนะครับ
ขอบคุณแม่นะครับ
วันที่สามสิบเอ็ด กินปลาหนึ่งพอวันที่หนึ่ง
เสร็จแล้วครับ
หวยกิน
ขอบคุณครับ
ไม่ชินนักที กราบขอบคุณนะครับเจ๊ตั๊กจากสี่มุมเมืองขอให้ค้าขายเจริญร่ำรวยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ให้มาเท่าไหร่ ให้ลอยไปสักร้อยเท่าพันเท่านะครับ เราเองให้นามอยู่แล้วขุนพลอานนท์ พี่แกะ เราสองคนเป็นทหารของกษัตริย์ศรีหนาถแห่งเมืองเทพนคร
อะไรเหรอ
วันนี้ได้เวลาแล้วที่ต้องขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านเช่นนั้นแล้วอย่าล่าช้าให้เสียเวลาเลยขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านกันเถอะ
ถูกต้องแล้วเป็นทหารต้องมีระเบียบวินัย เข้าใจเปล่าได้เวลาเราก็ต้องขึ้นเฝ้าก่อน เดี๋ยวไปพร้อมๆกันมึงไปไหนกูก็ไปก็มึงแหละ
ดูลิเกเร็วทันใจไวทันตา ต้องอดิเทพฟ้ารุ่งนะครับ เราไม่แสดงล่าช้าให้ผู้ชมได้เบื่อกับการชมด้านหน้าเวทีนะครับ
ท่านผู้ชมเจ้าขา โปรดจงเมตตาผมบ้าง ได้ไหม
ขอบพระคุณเสียงปรบมือที่มอบให้นันทภพนะครับ
ยามออกมา ยืนหน้า เวที โปรดจงปราณี อย่าหนีห่างไกล ลิเกเมืองชาละวัน นันทภพเอกอนันต์ ฝากท่านเอาไว้ ใครก็ได้ ถ้าไม่ฝืนดวง แบงร้อยลงลวง ห้อยพวงมาลัย
มักน้อยขอแบงค์ร้อยล่วงๆก็พอใจแล้วกราบขอบคุณครับสำหรับความเมตตาที่มอบให้นะครับ